สวัสดีค่ะกับพี่อังคนบ้านป่านะจ๊ะวันนี้เอื้องหมายนาป่าจ้าสวยๆอย่างนี้เลยบางคนก็เรียกเอื้องดินนะคะเอื้องช้างเอื้องใหญ่แล้วก็เอื้องต้นนะคะเอื้องไหมนานี้จัดว่าเป็น สายพันธุ์ที่ที่มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะมีถึงเก้าสิบชนิดเลยนะคะอันนี้คือเอื้องไหมนาป่าที่ใหญ่มากเลยนะคะใบของเขาก็จะเป็นเงาๆอย่างนี้เลยค่ะนิ่มนะคะเป็นขนเล็กๆจนเหมือนกำมะหยี่เลยค่ะเส้นกระดูกนั่นคือโด่งโด่ขึ้นมาชัดเลยนะคะคือนูนขึ้นมาชัดนะคะและด้านหน้าเขาก็บุ๋มลงไปนะคะหมายถึงเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะแล้วก็ลายเส้นก็จะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แผ่นใบนี้เป็นรูปรีนะคะแกมใบเอ่อเหมือนหอกนะคะปลายแหลม โคนใบมนนะคะกาบใบนี้คืออวบสีเขียวหรือว่าสีน้ำตาลเอ่อแดงๆเล็กๆน้อยๆนะคะขอบใบนี้จะเรียบมีขนทุกส่วนของต้นเลยนะคะ ก้านใบนี้จะสั้นหมายถึงก้านที่ติดกับเออเนี่ยนะคะที่เป็นบ้องๆนี่คือก้านของเขาใช่ไหมคะแล้วก็จะมีใบที่ติดกับก้านอีกทีหนึ่งก็คือสั้นๆเลยนะคะเรียบแล้วเป็นมันเลยนะคะในท้องนุ่มๆเลยค่ะนุ่มมากจริงๆนะคะนุ่มจริงๆค่ะ นี่อันนี้คือเป็นดอกของเขานะคะเป็นสีขาวเป็นรูปเหมือนรูปแต่เลยนะคะ นี่ค่ะ ใบของเขาก็จะเรียวเป็นหอกนี่เห็นไหมคะสวยไหมคะใบเขาจัดได้ลงตัวมากๆเลยนะคะ เป็นซ้ายขวากลางคือ รอบๆก็คือออกไปรอบๆนี่นะคะเป็นรูปวงนะคะ กระจายกันเป็นซ้อนๆอย่างนี้คือก้านของเขาอะจะสั้นๆแล้วมันก็เลยแบบตรงปลายๆนี่คือสวยนะคะ นี่ค่ะ ลำต้นก็จะตรงๆอย่างนี้นะคะมีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะมีสรรพคุณทางยาต้นไม้ส่วนใหญ่ก็จะมีสรรพคุณทางยานะคะไม่ส่วนใหญ่จะไม่เป็นพิษนะคะจะเป็นเอ่อเป็นประโยชน์กับ ผู้คนที่เข้าป่านะคะส่วนใหญ่เขาก็จะรู้ว่า ต้นไม้ชนิดไหนที่มีประโยชน์แบบไหนนะคะคนโบราณโบราณเขาก็จะสอนมาเพราะว่าเมื่อก่อนก็จะไม่มีโซเชียลอะไรให้ศึกษาอะไรมากมายนะคะจะบอกต่อๆกันมานะคะ นี่ค่ะใบของเขาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ประโยชน์ก็เยอะแยะมากมายเลยจ้ะ พี่อันจะให้ดูใบนะคะนี่เห็นไหมคะนิ่มๆต้องขออนุญาตเอ้ยขอโทษค่ะจะพูดผิดอีกแล้วต้องขออนุญาตนะคะพอดีไม่ได้ตั้งกล้องแล้วมือก็อาจจะสั่นๆนิดนึงเพราะว่าถือเองอากาศก็ร้อนมากๆเลยค่ะร้อนมากเลยค่ะจะเข้าหนาวแล้วแต่ก็อากาศก็ร้อนนะคะอันนี้ดอกของเขานะคะเป็นสีขาวเป็นรูปแต่กลางดอกก็จะมีสีเหลืองๆหมายถึงในดอกนะคะอ่อนสีเหลืองอ่อนๆหรือสีชมพูเนี่ยเห็นไหมคะแล้วก็ดอกก็จะทยอยออกทยอยออกกันนะคะ บนช่อของดอกก็จะมีกาบสีแดงๆนะคะ รองรับดอกแต่ละดอกกลีบดอกขนาดใหญ่ของเขาเนี่ยค่ะ เป็นกลวยๆอย่างนี้นะคะ ปลายแพรจับจีบกันนะคะ บางๆน้อยๆสีขาวนะคะ ผลของเขาก็มีนะ เป็นรูปเอ่อขนานแก้มรูปสามเหลี่ยมอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าแห้งแล้วเขาก็จะแตก แตกเป็นเนื้อแข็งแล้วก็สุกสีแดงนะคะ ปลายยอดก็จะมีกลีบเลี้ยงหนึ่งหรืออยู่เป็นกระจุกกระจุกเอ่อแหลมๆนะคะ สามแฉก เมล็ดของเขานี่ก็จะเป็นดำปนปนมันๆนะคะ ประโยชน์ของเขานะคะ คนอีสานนี่เขาจะใช้เหง้านะคะ ต้มน้ำดื่ม ส่วนใหญ่ไหมนาก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ พันธุ์อื่นก็เหมือนกันนะคะ บำรุงมดลูก สมานแผลภายในนะคะ แล้วก็ซางเด็ก ส่วนลำต้นเนี่ยถ้าเขาเอาไปย่างไฟนะคะ เอาน้ำหยอดหูนะคะ หูหนวก หมายถึงโรคหูหนวกหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ตำราไทยใช้เหง้าซึ่งมีรสขมเนี่ยขับสับขับปัสสาวะนะคะ บวมน้ำอะไรอย่างนี้เนี่ย ตกขาวหรือติดเชื้อทางเดินปัสสาวะอะไรอย่างนี้นะคะ แผลหนองหรือว่าอักเสบบวมฆ่าพยาธิด้วยนะคะ หมายถึงเราถ่ายออกมาเลยนะคะ เอ่อ แล้วก็ถ่ายเป็นเลือดอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนใหญ่สรรพคุณของไหมนาก็จะเป็นอย่างนั้นซะส่วนใหญ่นะคะ แต่อันนี้พี่อังเอามาให้ดูก็คือไหมนาป่าเนาะ เหง้าสดของเขาก็มีพิษนะทุกคน เหง้าสดอะส่วนใหญ่เขาก็เอาเหง้าเหง้าไปใช้ประโยชน์ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเรากินสดเนี่ยจะทำให้ท้องร่วงอาเจียนอย่างรุนแรงได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องกินสุกอย่างเดียวเลยนะคะ ต้องต้องเอาทำสุกอย่างเดียวเลยจ้ะ วันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆเลย เข้าป่าแล้วก็เลยเจอก็เลยถ่ายให้ดูนะจ๊ะ เป็นไหมนาป่านะคะ สวยงามดีค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่อังด้วยนะ ขอขอบพระคุณมากเลยค่ะ ขอให้โชคดีกันทุกคนเลยจ้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ